ข้อ211เวทนา ตั้งมีตั้งแต่2อย่างถึง108อย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงธรรมปริยาย ที่เรียกว่าปริยาย108แก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงฟัง ธรรมปริยายที่เรียกว่า ปริยาย108เป็นไฉน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้เวทนาสองเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาสามเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาห้าเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนาหกเราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา18เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา36เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย แม้เวทนา108เราก็กล่าวไว้โดยปริยาย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เวทนาสองเป็นไฉน เวทนาสองคือเวทนาทางกายและเวทนาทางจิตนี้เรียกว่าเวทนาสอง เวทนาสามคือความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความรู้สึกไม่ทุกข์ไม่สุข เวทนาสี่คือ สุขินทรีย์ธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความสุขกาย ทุกขินทรีย์คือธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความทุกข์กาย โสมนัสสินทรีย์ ธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความสุขใจ โทมนัสสินทรีย์ธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความทุกข์ใจ อุเปกขินทรีย์ธรรมที่เป็นใหญ่ในหน้าที่ของตนคือความรู้สึกเฉยๆเวทนาหก คือความรู้สึกสุขทุกข์หรือไม่ทุกข์ไม่สุข ที่เกิดจากสัมผัสทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้นทางกายและทางใจ เวทนา18คือ โสมนัสสูปวิจาร6หมายถึงอาการที่จิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์6ด้วยความสุขใจ โทมนัสสูปวิจาร6หมายถึงอาการที่จิตท่องเที่ยวไปในอารมณ์6ด้วยความทุกข์ใจ อุเปกขูปวิจาร6หมายถึงอาการที่จิตท่องเที่ยว ไปในอารมณ์6ด้วยความรู้สึกเฉยๆเวทนา36คือ โสมนัสความสุขใจที่อาศัยบ้านเรือนเคหสิตะ6อย่าง โสมนัสที่อาศัยการออกจากกามเนคขมะ สิตะ6อย่าง โทมนัสความทุกข์ใจที่อาศัยบ้านเรือน6อย่าง โทมนัสที่อาศัยการออกจากกาม6อย่าง อุเบกขาความรู้สึกเฉยๆในอารมณ์ที่อาศัยบ้านเรือน6อย่าง อุเบกขาที่อาศัยการออกจากกาม6อย่าง เท่ากับ36เวทนา108คือ เวทนา36ที่เป็นอดีตล่วงแล้ว เวทนา36ที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เวทนา36ที่เป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าขณะนี้รวมเป็น108 212เน่าในคืออะไร ดูก่อนกิมมิละ ความเป็นผู้เน่าในเป็นไฉน ดูก่อนกิมพิละภิกษุในธรรมวินัยนี้ ต้องอาบัติที่เศร้าหมอง ข้อใดข้อหนึ่ง ไม่ออกจากอาบัตินั้นตามควรแก่รูปนี่เรียกว่าความเป็นผู้เน่าใน